สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชกันอีกเช่นเคย หลังจากที่นุชห่างหายจากการอัพคลิปไปนาน เนื่องจากติดภารกิจสำคัญเกี่ยวกับงานของคุณยาย เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป นุชก็กลับมาประจำการอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายวาย boy love เรื่อง อุ่นไอรัก เสนอเป็นตอนที่ สิบสี่ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ วันประชุมคนงานในไร่ โอ๊ย เบาๆหน่อยได้ไหม มือหรือเท้านี่ หนักชะมัดเลย พ่อเลี้ยงหนุ่มเอะอะโวยวายจนเสียงดังลั่นห้องรับแขก ด้วยความเจ็บแสบตรงบริเวณบาดแผล จึงทำให้หนุ่มมาดนิ่ง เผลอลืมตัวร้องโอดโอยออกมา จนเสียมาดผู้ชายเข้มๆ ตอนโดนยิงไม่ร้องสักแอะ แค่ถูกหมอเถื่อนล้างแผลให้กลับร้องจนเสียงหลง คนแก่ขี้บ่น บ่นเก่งนักใช่ไหม นี่แน่ เมื่อเห็นพ่อเลี้ยงหนุ่มบ่นโวยวาย เด็กหัวรั้น จึงแก้มจิ้มสำลีลงตรงบริเวณบาดแผลแรงๆด้วยความหมั่นไส้ โอ๊ย ไออุ่น จะฆ่าฉันหรือยังไง แค่ล้างแผลมันไม่ตายหรอกครับ ใจเสาะไปได้ ชอบแกล้งนักใช่ไหม ได้อุ่นได้ โดนเอาคืนอย่ามาร้องนะ หนุ่มมาดเข้มกล่าวฆ่าโทษคนตัวเล็กไว้ แต่อีกฝ่ายกลับไม่ได้สะทกสะท้านใดๆ ยังคงแกล้งทำหน้าซื่อตาใส ลอยหน้าลอยตายิ้มเยาะพ่อเลี้ยงหนุ่ม จนหน้าจับมาทำโทษ ผมไม่กลัวคุณหรอก เสร็จแล้ว แผลใกล้หายแล้วนะคุณ อีกสองสามวันคงหายดี อืม เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าหมอเถื่อนแล้วสินะ มือหนาของพ่อเลี้ยงหนุ่ม คว้าหมับที่เอวคอดของไออุ่นแล้วดึงลังเข้ามากอด อะ พ่อเลี้ยง กอดผมทำไม ปล่อยนะ จะโวยวายทำไม ฉันกำลังจ่ายค่าหมออยู่ พูดจบ พ่อเลี้ยงก็กดจมูกโด่งเป็นสันลงบนแก้มเนียนใสแรงๆ จนแก้มเนียนยุบลงไปตามแรงกด อืม พ่อเลี้ยง หอมจัง แก้มของหมอเถื่อน ทั้งนุ่มทั้งหอมเลย คนแก่ชอบฉวยโอกาสพูดออกมาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์โดยไม่ได้สนใจเสียงหวานที่ขู่ฟ่อๆอยู่ข้างๆ พ่อเลี้ยง ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ฉันเป็นคนแบบไหนฮึ เป็นคนแก่ชอบฉวยโอกาสไง คนตัวเล็กเหน็บแนมพ่อเลี้ยงหนุ่มออกมา ฉันก็ทำแบบนี้กับนายแค่คนเดียวนะ ผมไม่เชื่อคุณหรอก ปล่อยผมได้แล้ว เดี๋ยวมีคนมาเห็น ไออุ่นพยายามแกะมือหนาออกจากเอวคอด แต่อีกฝ่ายกลับรัดแน่นมากกว่าเดิม พร้อมทั้งส่งเสียงเว้าวอน ยังไม่อยากปล่อยเลย อยู่แบบนี้ก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ต้องมาอ้อนเลย มันไม่เหมาะกับพ่อเลี้ยงเลยสักนิดเดียว <coughs> เบาได้เบาพ่อเลี้ยงอาทิตย์ อุ่นปิดตา อย่ามอง หนุ่มทะเลนส่งเสียงแซวพี่ชาย เมื่อเดินเข้ามาเจอภาพช็อตเด็ดหาดูยาก พร้อมกับคว้าตัวเด็กดื้อเข้ามากอด แล้วยกมืออีกข้างขึ้นมาปิดตาคนตัวเล็กเอาไว้ อืม พี่ชนปิดตาทำไมครับ พ่อเลี้ยง ปล่อยผมได้แล้ว ไออุ่นยิ้มแห้งๆส่งให้หนุ่มหน้าทะเลนก่อนที่จะหันไปทำหน้ายักษ์ใส่คนแก่ขี้บ่น ฉันปล่อยแล้วนะ นายต่างหากแหละที่นั่งทับฉันอยู่ คนตัวเล็กรีบลงจากตักหนานุ่มของพ่อเลี้ยงหนุ่มด้วยความเขินอาย ซึ่งไม่รู้ว่าตัวเองขึ้นไปนั่งบนตักอีกฝ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันน่าอายไออุ่นเอ้ย ร้ายนักนะ พี่ชน อุ่นรักเรียกชื่อหนุ่มทะเลนด้วยเสียงห้วนๆ ปล่อยอุ่นได้แล้ว จะกอดนานเกินไปแล้วนะ อุ้ยกำลังเพลินเลย หนุ่มเจ้าเล่ห์แซงส่งเสียงอุทานออกมา พร้อมกับคลายอ้อมแขนจากเอวบางอย่างอ้อยอิง หลังจากความวุ่นวายซึ่งเกิดจากความเจ้าเล่ห์ของพี่น้องแห่งปางไม้อรุณสงบลง ทั้งสี่คนก็นั่งพูดคุยหารือกัน ถึงแผนการที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ พี่ทิศแผนวันนี้จะเอายังไง ทำตัวตามปกติเหมือนการประชุมทุกครั้ง ทันทีที่คนงานทุกคนมาครบ ผู้กองและเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจะแสดงตัว ชนระวังตัวด้วยนะ และดูแลอุ่นรักดีๆ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าคนร้ายมีกี่คน และมีอาวุธไหม ครับพี่ทิศผมจะไม่ให้อุ่นรักห่างตัวเลยครับ หนุ่มทะเลนรับคำพี่ชายด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สายตาฉายแววความมุ่งมั่นออกมาอย่างชัดเจน พี่อุ่นระวังตัวด้วยนะครับ พ่อเลี้ยงครับ อุ่นฝากพี่ชายอุ่นด้วยนะครับ พี่ดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องห่วงพี่นะเด็กดื้อ ไออุ่นยกมือขึ้นลูบหัวทุยๆของน้องชายฝาแฝดเบาๆ ต้องห่วงสิครับ อุ่นมีพี่อุ่นแค่คนเดียวนี่ครับ ครับ พี่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ แค่นายอยู่ใกล้ๆฉัน นายก็ปลอดภัยแล้ว เพราะฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนายได้เด็ดขาด ฮ่า หยอดได้ตลอดเลยนะครับคุณคนนี้ เราเดินไปข้างนอกกันดีกว่าอุ่นรัก เมื่อพูดแซวพี่ชายจบ หนุ่มทะเลนก็คว้ามือเล็กๆของอุ่นรัก แล้วดึงให้ลุกขึ้น เดินตามออกมาด้านนอกห้องรับแขก พี่ชนครับ อุ่นมีอะไรจะให้ อะไรล่ะครับ นี่ครับ อุ่นรักยื่นเหรียญกลมๆ ขนาดเท่ากับเหรียญสิบบาทให้หนุ่มหน้าทะเลนสายชนรับเหรียญมาถือไว้ แล้วพลิกดูทั้งสองด้าน ด้วยความฉงนสงสัยในลักษณะ เหรียญ ใช่ครับ แต่ไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับ มันยังไงครับ พี่ไม่เข้าใจ มันคือเหรียญวิเศษ เมื่อได้ยินคำตอบของเจ้าตัวเล็ก คิ้วเข้มของหนุ่มหน้าทะเล้นถึงกับขมวดชนกัน เหรียญวิเศษ ใช่ครับ พี่ชนทำหน้าแบบนี้ ไม่เชื่อที่อุ่นพูดใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่แค่สงสัยว่ามันเป็นเหรียญวิเศษยังไงแค่นั้นเอง สายชลรีบละล่ำละลักพูดออกมา เพราะกลัวว่าคนตรงหน้าจะงอนตุ๊บป่อง เหรียญนี้ พ่อเป็นคนทำให้อุ่นกับพี่อุ่นคนละเหรียญ พ่อบอกว่าให้ติดตัวไว้ตลอด มันจะช่วยคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆได้ครับ อุ่นรักพูดถึงเหรียญที่ผู้เป็นพ่อทิ้งไว้ให้ สายตาที่แสดงออกมาเปลี่ยนไปด้วยความรัก ในเมื่อยามนึกถึงผู้เป็นพ่อ แล้วอุ่นเอามาให้พี่ทำไม ทำไมไม่เก็บไว้ล่ะ ไม่ครับ อุ่นให้พี่ชน มันจะได้ช่วยคุ้มครองให้พี่ชนพ้นจากอันตรายต่างๆครับ แล้วอุ่นล่ะ อุ่นก็มีพี่ชนดูแลแล้วไงครับ แค่นี้ก็พอแล้ว เมื่อเด็กดื้อพูดจบก็ยิ้มเขินอาย หน้าหวานแดงละเลือดเป็นลูกตำลึงสุก ทำไมอุ่นน่ารักแบบนี้ครับ คนอะไรพูดเองเขินเองแบบนี้ก็ได้เหรอ ไม่อยากให้อุ่นเขิน พี่ชนก็เลิกมองอุ่นด้วยสายตาแบบนี้สักทีสิครับ พี่คงทำไม่ได้หรอกครับ เพราะสายตาของพี่มีไว้เพื่อมองอุ่นเพียงคนเดียวเท่านั้น หนุ่มหน้าทะเลนยื่นหน้าเข้ามากระซิบคำหวานข้างๆหูของเจ้าตัวเล็ก ซึ่งทำให้หน้าหวานเห่อร้อนวูบวาบมากขึ้น พี่ชน พอแล้วครับ ไม่ต้องหยอดตลอดก็ได้ แค่นี้อุ่นก็รักพี่ชนแล้วครับ อุ่นรัก เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ หนุ่มเจ้าเล่ห์ถามย้ำเด็กดื้ออีกครั้งเพื่อความมั่นใจ พูดอะไรครับ อุ่นรักแกล้งตีหน้าซื่อตาใส ก็ที่อุ่นบอกว่ารักพี่ไงล่ะ อุ่นพูดแบบนั้นเหรอครับ ทำไมอุ่นจำไม่ได้เลย โธ่อุ่น พี่กำลังจะดีใจอยู่แล้วเชียว สายชนพูดตัดพ้อออกมา พร้อมกับทำหน้าหงอยๆเหรอครับ พี่ชนของอุ่น เมื่อหยอดให้อีกฝ่ายเขินสำเร็จ เจ้าตัวเล็กจึงรีบเดินหนีเข้าบ้านไปในทันที ทิ้งให้สายชน ยืนยิ้มเขินอยู่ที่เดิม อุ่น จะไปไหน กลับมานะ หยอดให้พี่เขินแล้วจะหนีไปแบบนี้ไม่ได้นะ เมื่อหนุ่มเจ้าของฟาร์มกับเข็มเดินทางมาถึงไร่ไออุ่นรัก ก็จวนเจียนจะถึงเวลาประชุมคนงานแล้ว ทั้งหมดจึงรีบพูดคุยนัดแนะกันในทันที ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมพ่อเลี้ยง เรียบร้อยแล้วครับคุณติ ผู้กองและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เตรียมรอ standby อยู่แล้วครับ พ่อเลี้ยงหนุ่มพูดเสียงเรียบ พร้อมกับสีหน้านิ่งเฉย ผมหวังว่าพวกมันคงไม่ไหวตัวทันก่อนนะครับ หนุ่มเจ้าของฟาร์มพูดขึ้นด้วยสีหน้าวิตกกังวล คงไม่หรอกครับ เพราะเรื่องนี้รู้แค่พวกเราเท่านั้น แต่ยังไงซะ เราก็ไม่ควรประมาทนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายมีกี่คนกันแน่ เขมพูดขึ้นหลังจากที่นั่งฟังบทสนทนาอยู่สักพัก ผมก็คิดเหมือนกันครับ ผมถึงเตรียมไอ้นี่ไว้ให้สำหรับทุกคนครับ หนุ่มจอมทะเล้นหยิบอาวุธหลายกระบอกออกมาจากกระเป๋าแล้ววางลงบนโต๊ะตรงหน้าทุกคน พี่ชนไปเอามาจากไหนครับ อุ่นรักทำหน้าตาตื่นตกใจเมื่อเห็นวัตถุสีดำขลับวางเรียงรายกันอยู่บนโต๊ะ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่เลยที่จะหาของพวกนี้ เก่งมากไอ้เสือไม่เสียแรงที่ให้เตรียมของ พ่อเลี้ยงอาทิตย์เอ่ยปากชมผู้เป็นน้องชาย ผมออกไปข้างนอกก่อนนะครับ คนงานเริ่มทยอยมากันแล้ว เมื่อคนงานเริ่มทยอยมารวมตัวกันที่ลานหน้าบ้านบ้างแล้วไออุ่นจึงขอตัวออกไปโดยมีพ่อเลี้ยงหนุ่มคอยติดตามออกไปไม่ยอมห่างจากคนตัวเล็ก ไปสิฉันไปด้วย ไปกันเถอะอุ่นหนุ่มหน้าทะเล้นลุกขึ้นยืนแล้วฉวยข้อมือเล็กของอุ่นรักฉุดรั้งให้ลุกขึ้นตามและดึงให้เดินตามออกมาข้างนอก อุ่นเดินเองได้พี่ชนอย่าลากอุ่นรักโวยวายขึ้นมาในทันทีเมื่อสับขาสั้นๆก้าวไม่ทันหนุ่มเจ้าเล่ห์บวกกับอาการเจ็บข้อเท้าที่ยังไม่หายดีจึงทำให้เดินได้ลำบาก อุ่นก็เดินดีๆสิ อุ่นเจ็บขาอยู่นะครับ อุ้ยพี่ขอโทษพี่ลืมไปเลยงั้นพี่อุ้มอุ่นดีกว่าไหม สายชนยิ้มแห้งๆให้เจ้าตัวเล็กพร้อมกับขอโทษขอโพยแล้วโน้มตัวลงมาทำท่าจะอุ้มอีกฝ่าย จนอุ่นรักต้องรีบร้องห้ามทักท้วงเอาไว้ก่อน ไม่ดีครับเดินต่อไปเลยเดินช้าๆด้วยนะครับ ตามคำบัญชาเลยครับที่รัก หนุ่มเจ้าของฟาร์มมองดูทั้งสองคนที่เดินหยอกล้อกันออกไปจนลับตา ด้วยความรู้สึกปวดหนึบในหัวใจจนอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้มีเพียงสายตาเท่านั้นที่แสดงว่ากิตติเจ็บปวดกับภาพตรงหน้าแค่ไหน เจ็บว่ะ กูคงแพ้แล้วใช่ไหม มึงยังไม่ได้ลงแข่งเลยแล้วมึงจะบอกว่าตัวเองแพ้ได้ยังไงเขมพยายามพูดปลอบใจเพื่อนรักถึงแม้ว่าหัวใจของตัวเองก็อักเสบไม่ต่างกัน กูยังมีสิทธิ์ลงแข่งอีกเหรอวะ มีสิตราบใดที่อุ่นรักยังไม่ได้ปฏิเสธมึง มึงยังมีสิทธิ์เสมอ ถ้ามึงรักเด็กดื้อของมึงจริงๆก็ต้องสู้สิวะ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ช่างมันเพราะถือว่ามึงได้ทำเต็มที่แล้ว และที่สำคัญไม่ว่าผลจะเป็นยังไง มึงจะมีกูคอยอยู่เคียงข้างเขมยกแขนขึ้นไปโอบไหล่กว้างของเพื่อนสนิทแล้วยกยิ้มอ่อนๆให้ หนุ่มเจ้าของฟาร์มก็ยิ้มตอบรับกลับมาขอบใจว่ะ ขอบใจมึงจริงๆอืมไม่เป็นไรออกไปข้างนอกกันเถอะ เมื่อพูดคุยสะสางปัญหาเรื่องหัวใจกันจบทั้งสองหนุ่มแห่งฟาร์มแทนตะวันจึงเดินออกมารวมกับคนอื่นๆที่ลานหน้าบ้านซึ่งตอนนี้มีคนงานที่จะมาร่วมประชุมเต็มลานหน้าบ้านแล้ว ไออุ่นก้าวเดินออกมายืนตรงกลางโดยมีคนงานนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยที่เบื้องหน้า เมื่อมากันครบทุกคนแล้วผมขอเริ่มการประชุมเลยนะครับ เมื่อเช็คจำนวนคนงานว่ามาครบกันเรียบร้อยแล้วคนตัวเล็กจึงเริ่มการประชุม วันนี้นอกจากผมจะสรุปย่อแต่ละส่วนแล้ว ยังมีเรื่องอื่นจะแจ้งทุกคนด้วย เรื่องอะไรครับนายไออุ่น ลุงแก้วหัวหน้าคนงานถามขึ้นด้วยความสงสัย ทุกคนยังคงจำเหตุการณ์ไฟไหม้แปลงดอกไม้ได้ใช่ไหมครับ จำได้ครับจำได้ค่ะ คนงานทั้งชายหญิงตอบออกมาโดยพร้อมเพรียงกัน ดีครับ คนร้ายได้ซุกซ่อนถังน้ำมันไว้ที่ป่าละเมาะท้ายไล่ทางไปน้ำตก ซึ่งคนงานของเราไปเจอมา และผมก็ได้นำถังน้ำมันทั้งสองใบนั้น ไปตรวจหาลายนิ้วมือเพื่อหาตัวคนร้าย วันนี้ทางตำรวจเลยจะมาขอเก็บลายนิ้วมือของทุกคน ผมขอให้คนงานทุกคนให้ความร่วมมือด้วยนะครับ พ่อเลี้ยงอาทิตย์ครับ เชิญผู้กองและเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ ฉันส่งข้อความบอกผู้กองแล้ว นั่นไง มากันแล้ว เมื่อไออุ่นพูดจบ พ่อเลี้ยงหนุ่มก็ส่งข้อความหาผู้กองหนุ่ม ไม่ถึงนาที ผู้กองและเจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นๆก็ออกมาจากที่ซ่อนตัว ทันทีที่กลุ่มคนงานเห็นตำรวจ ต่างก็พากันแตกตื่นและพูดคุยกันเสียงดังเซ็งแซ่ไปทั่วบริเวณ ตำรวจมากันเต็มเลย ใครเป็นคนร้าย คนในไร่เป็นคนเผาแปลงดอกไม้เหรอ แล้วพวกมันต้องการอะไรถึงทำแบบนี้ เลวจริงๆเลย มันทำได้ยังไง ทันใดนั้นเอง กลุ่มคนร้ายก็กระซิบกระซาบกัน เอาไงดีพี่ ถ้ามันตรวจต้องรู้แน่ๆ ไม่รู้เว้ย พี่ แล้วที่เราลอบยิงมันอีกล่ะ มันจะจำเราได้ไหม เงียบๆก่อนได้ไหม กูกำลังใช้ความคิดอยู่ พี่คิดออกยัง กูบอกให้มึงเงียบๆ จะโดนจับได้ก็เพราะมึงนี่แหละ ทุกคนครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ คนตัวเล็กเจ้าของไร่ตะโกนแข่งกับเสียงของคนงานเพื่อขอความร่วมมือ เอาละครับ ลุกขึ้นเดินมาหาเจ้าหน้าที่ทีละคนนะครับ เริ่มจากฝั่งด้านนี้ก่อนละกันครับ เมื่อตระเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจลายนิ้วมือเสร็จ ผู้กองหนุ่มก็เริ่มจัดแจงให้คนงานเดินออกมาทีละคน เพื่อความสะดวกในการทำงานและการรักษาความปลอดภัย คนงานจากฝั่งด้านซ้ายมือที่ผู้กองเลือกไว้ ก็เริ่มทยอยเดินไปหาเจ้าหน้าที่เพื่อเก็บรอยนิ้วมือ แต่เสียงพูดคุยก็ยังคงดังไม่ลดลา ไออุ่น ระวังตัวด้วยนะ อย่าอยู่ห่างจากฉัน พ่อเลี้ยงหนุ่มเจ้าของปางไม้ โน้มตัวเข้าหาคนตัวเล็กแล้วกระซิบเบาๆ รู้แล้วครับ อีกนิดนึงคุณก็จะสิงร่างผมอยู่แล้ว คนตัวเล็กลากเสียงยาว ล้อเล่นกับคนแก่ขี้บ่น แถมยังห่วงเก่งอีกด้วย เจ้าดื้อกลัวไหมครับ กิติยกมือขึ้นลูบผมสีน้ำตาลของเจ้าฝาแฝดคนน้องอย่างเอ็นดู ไม่ครับพี่ติ ตื่นเต้นดีครับ เจ้าคนตัวเล็กยิ้มล่า ตอบโต้หนุ่มเจ้าของฟาร์มด้วยน้ำเสียงสดใสเหมือนเช่นเดิม จะลืมไปว่าตอนนี้มีคนจับจองหัวใจดวงน้อยๆไว้แล้ว ซึ่งตอนนี้สายตาของคนตีตราจองก็ขุ่นมัวไม่พอใจกับอากัปกิริยาแบบนี้อยู่ เก่งจริงนะเจ้าดื้อ กิติเลื่อนมือหนาลงไปโอบไหล่ของเจ้าแฝดคนน้องเอาไว้ และนั่นยิ่งทำให้อารมณ์ขุ่นมัวของสายชนเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ อุ่นรักพี่จะเดินไปทางโน้นอุ่นจะไปกับพี่ไหม เมื่อแสดงความไม่พอใจออกทางสายตาแล้วเจ้าตัวเล็กก็ยังไม่สังเกตเห็นสักที สายชลจึงตัดสินใจชวนแฝดคนน้องแยกไปอีกทางซะเลย ไปครับพอได้คำตอบจากคนตัวเล็กสายชลก็คว้าข้อมือมากุมเอาไว้แล้วดึงรั้งให้เดินออกมาจากอ้อมแขนของชายหนุ่มเจ้าของฟาร์มอย่างช้าๆแขนแกร่งของกิตติค่อยๆหลุดออกจากไหล่แคบของเจ้าดื้อแล้วตกลงมาขนาบลำตัวหนุ่มเจ้าของฟาร์มยืนมองดูคนที่ตนแอบรักค่อยๆเดินจากไปกับผู้ชายอีกคน กิติเบือนหน้าหนีไปอีกด้านเพราะไม่อาจทนดูภาพที่มันทิ่มแทงหัวใจได้ คนงานต่างก็ทยอยกันออกมาพิมพ์ลายนิ้วมือกับเจ้าหน้าที่แล้วเกินครึ่ง เหตุการณ์ยังคงสงบไม่มีอะไรเป็นที่ผิดสังเกต พี่มันจวนจะถึงพวกเราแล้วนะพี่คิดออกหรือยังว่าจะเอายังไง ขยับเข้ามาตั้งใจฟังกูให้ดีๆนะ คนร้ายทั้งสามคนซุบซิบชี้แนะแนวทางการหลบหนีจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฮะ เอาจริงเหรอพี่เออแล้วมึงจะเสียงดังทำไมกลัวพ่อมึงไม่ได้ยินหรือไง รอฟังสัญญาณจากกูให้ดีแล้วลงมือได้เลยครับพี่ลูกน้องระดับหางแถวรอฟังสัญญาณจากลูกพี่โดยที่สายตาทั้งสามคู่ได้จดจ้องอยู่ที่เป้าหมายหนึ่ง สองสามผลัก อะ อุ่น คนร้ายทั้งสามวิ่งปรี่ตรงมาคว้าตัวของแฝดคนน้องที่กำลังยืนดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมันอยู่ห่างจากกลุ่มคนอื่นๆพอควรหนึ่งในสามของคนร้ายกดล็อกคอของเจ้าตัวเล็กจากทางด้านหลังแล้วฉุดลากออกมาโดยใช้ร่างของอุ่นรักเป็นเกราะกำบังอุ่นรักพวกมึงอย่าตามมานะถ้าไม่อย่างนั้นกูยิงน้องของมึงแน่ปล่อยปล่อยฉันนะพี่ชนช่วยอุ่นด้วยอุ่นรักพยายามดิ้นให้หลุดจากเงื้อมือของคนร้ายแต่ด้วยแรงอันน้อยนิดของเจ้าตัวเล็กมีหรือจะสู้แรงของชายฉกรรจ์ร่างกำยำได้คนร้ายอีกสองคนก็ถืออาวุธส่ายไปมาเพื่อข่มขู่ไม่ให้คนอื่นตามมาปล่อยอุ่นรักแล้วเปลี่ยนฉันไปแทนสายชลยื่นเสนอข้อแลกเปลี่ยนให้คนร้ายโดยเอาตัวเองเป็นตัวประกันแทน ไออุ่นอย่าวิ่งใจเย็นๆ พ่อเลี้ยงหนุ่มดึงรั้งคนตัวเล็กเอาไว้ไม่ให้ผลีผลามเข้าไปหากลุ่มคนร้าย ผมจะไปช่วยน้องพ่อเลี้ยงปล่อยผม ไออุ่นฟังฉันนะรอฉันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะไปช่วยอุ่นรักเองฉันเป็นห่วงนายนะ คนตัวเล็กหยุดนิ่งมองหน้าพ่อเลี้ยงอาทิตย์ ที่พยายามสื่อสารความห่วงใยออกมาทางสายตา คุณก็ระวังตัวด้วยนะครับ ปล่อยตัวคุณอุ่นรักแล้วอยากได้อะไรก็บอกมาเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเจรจากับกลุ่มคนร้ายให้ปล่อยเจ้าตัวเล็กโดยเสนอเงื่อนไขให้ เอารถมาให้กูคันหนึ่งแล้วปล่อยพวกกูไป พวกกูออกไปพ้นไร่นี้เมื่อไหร่ กูจะปล่อยมันเอง หนึ่งในสามของคนร้ายซึ่งน่าจะเป็นหัวโจก ตะโกนตอบโต้เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมา อยากได้รถใช่ไหม ได้ แต่ต้องปล่อยตัวคุณอุ่นรักก่อน แล้วพวกนายก็เอารถไป ผู้กองหนุ่มพยายามชวนกลุ่มคนร้ายพูดคุยเรื่อยๆเพื่อดึงดูดความสนใจ และเปิดโอกาสให้พ่อเลี้ยงอาทิตย์ สายชลกิติที่ได้ส่งสัญญาณบอกว่าจะเดินอ้อมไปอีกทาง คิดว่าผมโง่หรือยังไงคุณตำรวจ ถ้าไม่ตกลง ผมก็จะลากมันไปด้วยแบบนี้แหละ กลุ่มคนร้ายไม่ได้เอะใจเลยสักนิด ว่านี่คือแผนการหลอกล่อของตำรวจ เมื่อผู้กองหนุ่มและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับสัญญาณจากพ่อเลี้ยงอาทิตย์ เพื่อรอจังหวะที่คนร้ายเผลอเข้าชาร์จตัวทันที ปั้งปั้งปั้ง ทั้งเสียงอาวุธมัจจุราช และเสียงหวีดร้องดังลั่นลานประชุม เสียงที่เกิดขึ้นเกิดจากการยื้อแย่งอาวุธระหว่างตำรวจกับคนร้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนาย พยายามดันมือหนาของคนร้าย ข้างที่ถืออาวุธให้หันปลายกระบอกเชิดขึ้นสูง เพื่อกันวิถีกระสุนไม่ให้โดนกลุ่มผู้คน อะ พ่อเลี้ยงอาทิตย์และหนุ่มเจ้าของฟาร์มพุ่งตัวเข้าไปล็อกตัวชายฉกรรจ์คนที่จับอุ่นรักอยู่ เมื่อคนตัวเล็กหลุดพ้นจากเงื้อมือของคนร้ายได้ ก็รีบวิ่งหนีออกมา แต่เด็กดื้อวิ่งออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าว คนร้ายก็หันปลายกระบอกอาวุธมาทางอุ่นรักแล้วลั่นไกทันที อุ่นระวัง ปั้ง กระสุนพุ่งออกมาจากปากกระบอกอาวุธของคนร้ายที่เล็งมายังเจ้าตัวเล็ก ปั้ง สิ้นเสียงร้องเตือนจากสายชน เสียงก็ดังขึ้นตามมาอีกหนึ่งนัด ร่างของน้องชายเจ้าของปางไม้ค่อยๆทรุดตัวลงบนพื้นดิน ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ